ยอดการปิดโรงแรมเนี่ยโดยเฉพาะต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าพุ่งขึ้นน่าจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ lead ที่เข้ามาเนี่ยแทบจะครอบคลุม Product ที่เราเสนอเนาะทั้งบริการเรื่องให้คำปรึกษาทั้งเอ่อ Product ของเราอะไรเงี้ยเรียกว่า เอ็ม เอส เค เนี่ยเป็นหนึ่งในเจ้าที่มีความเข้าใจในแพลตฟอร์มที่ที่ตัวเองดูแลให้ลูกค้าค่อนข้างสูง ผมแดนนี่นะครับ ชื่อจริงชื่อดิเลกนะครับ ผมเป็นเอ่อ founder ของกลุ่มโรงแรมชื่อว่า ที เอช District ใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็ เอ่อทำโรงแรมเป็น boutique hotel เล็กๆ ไม่เกิน แปดสิบ ห้อง ปัจจุบันมีอยู่ เจ็ด ที่นะครับ ที่เป็นของตัวเองเองของของบริษัทในกลุ่ม คราวนี้ เอ่อเราก็เลยมีธุรกิจเอ่อที่แตกออกมา จากบริษัทเอ่อโรงแรมอีกทีหนึ่งชื่อว่า THRev ใช่ไหมครับ ซึ่ง THRev เนี่ยทำหน้าที่ให้คำปรึกษา นะครับ แล้วก็มีตัวซอฟต์แวร์ solution แบบครบวงจรนะครับสำหรับโรงแรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม เอส Property Management นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Channel Manager นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่ Connect เอ่อราคากับ Inventory ของโรงแรมไปกับ โอ ที เอ ต่างๆ รวมถึงเอ่อ Revenue Management เป็นซอฟต์แวร์ที่บริหารรายได้ด้วย เอ ไอ นะครับทำหน้าที่ปรับราคาขึ้นลงของโรงแรม ที่เราเห็นใน โอ ที เอ ต่างๆ เวลาเราเข้าไปแต่ละวันเนาะราคามันจะเปลี่ยนแปลงไป เราก็เราก็จะมีซอฟต์แวร์ที่มาคอยช่วยแล้วก็automate กระบวนการนี้ ไม่ต้องทำ manual นะครับ ซึ่งซึ่งเอ่อปัจจุบันเนี้ย บริษัท THRev เนี่ยก็คือเป็น เอ่อคล้ายๆ Tech Arm น้องใหม่ของกรุ๊ปเราใช่ไหมครับ แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืมโอเค
ปัจจุบันเรามี โรงแรมที่เราบริหารให้อยู่มากกว่า ห้าสิบ โรงนะครับ ประมาณสัก สี่ห้าพันห้องในประเทศไทยนะครับ
อืมโอเคเยี่ยมเลยฮะ
ครับ
ได้ ก็เดี๋ยวคำถามถัดไปนะครับ ของ THRev เนี่ยคุณแดนนี่ยิง ad มานานแค่ไหนแล้วครับกี่ปีแล้วครับผ่านมา
โอเค จริงๆ THRev เนี่ยเรา เราเอ่อตัดสินใจเปิดมันขึ้นมาเมื่อช่วงโควิดใช่ไหมครับ เพราะว่าโรงแรมเนี้ย มันถูกปิดหมดเลย นะครับ ไม่มีลูกค้ามาเราก็รวบรวมทีม ที่เป็นผู้บริหารของโรงแรมเนี่ยมา แล้วก็ค่อยๆปั้นแบรนด์ THRev ขึ้นมา เพื่อที่เรามองเห็นว่าโอเค มันเป็นโอกาสที่ จะยกระดับโรงแรมของ ผู้ประกอบการไทยเนาะที่ไม่ใช่โรงแรม chain ให้เขาแบบมีศักยภาพในแง่ของการขึ้นราคา เพราะว่า pain ของผู้ประกอบการไทยเนี่ยหรือว่าโรงแรมต่างๆในประเทศไทยที่ไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากนะครับติดอันดับต้นๆของโลก แต่ว่าสิ่งที่น่าเศร้าก็คือราคาค่าห้องเนี่ย มันไม่ขึ้นไปเทียบชั้นกับ เมืองอย่างฮ่องกงหรือสิงคโปร์เลยนะครับ บางช่วงเนี่ย โรงแรมสี่ดาวห้าดาวลงมาเล่นแข่งราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน สามพัน บาท ทำให้โรงแรมสามดาวสองดาวเนี่ยต้องลดราคาหนีลงไปใช่ไหมครับซึ่งถ้าเราไปมองตลาดยุโรปเนี่ยเราจะเห็นว่ายุโรปเนี่ยโรงแรมสามดาวเนี่ยการบริการเขายังสู้สามดาวเราไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ว่าห้องเขาเนี่ยขายอยู่ที่ราคาประมาณเกือบหมื่นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่เราตั้งใจว่าโอเคเราอยากจะเอา opportunity ช่วงโควิดนั่นแหละมาแล้วก็ปั้นแบรนด์ THRev ขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น THRev มันเกิดขึ้นในช่วงโควิดนะครับเอ่อแล้วแล้วเราก็ค่อยๆทำการตลาดค่อยๆเพราะว่าเราก็ค่อยๆเรียนรู้สิ่งที่เราแตกต่างจากบริษัทซอฟต์แวร์อื่นเนี่ยมันก็คือเพราะว่าเราอ่ะเป็นโรงแรมใช่ไหมครับเราไม่ได้เป็น software house ที่ทำซอฟต์แวร์ไปขายเพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจ pain โดยเฉพาะยิ่งโรงแรม stand alone ขนาดเล็กเนี่ยมันเรารู้ว่าเขาต้องการอะไรอะไรที่สำคัญอะไรที่เป็นปัจจัยที่จะทำให้ให้เอ่อเป็น key success ของของธุรกิจโรงแรมเนาะเราก็ค่อยๆยิง ad มาตลอดฮะทั้ง Facebook และ Google แต่ว่าด้วยความที่ซอฟต์แวร์มันก็ยังไม่สมบูรณ์เราก็ค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับโดยที่งบช่วงแรกๆก็ไม่ได้เยอะมากครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น
อืม ก็คือยิง ยิงเองมาตลอด
ใช่เพราะว่าเรามีทีมเอ่อ Digital Marketing In-house ที่ทำของโรงแรมอยู่แล้วเราก็ใช้ทีมเรานั่นแหละค่อยๆยิงไปเพียงแต่ว่ามันก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกันนะเพราะว่าธุรกิจซอฟต์แวร์ธุรกิจโรงแรมมันไม่เหมือนกันนะธุรกิจโรงแรมมันขายประสบการณ์รูปสวยๆวิดีโอดีๆใช่ไหมครับแต่ธุรกิจซอฟต์แวร์เนี่ยมันมัน
อืม ใช่
niche มันไม่ mass เท่าเพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าอะไรบางอย่างมันก็จะเลือกยากกว่าเราก็ค่อยๆทำไป
อืม โอเค แล้วช่วงที่ยิง ad ของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยครับ ปัญหาที่เจอเนี่ยกับ กับ ad เนี่ย เจออะไรบ้างครับ อุปสรรคต่างๆ
โอเคสิ่งแรกเลยคือเราไม่สามารถ generate lead ที่มี quality ได้มากพอไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง Facebook ซึ่งซึ่งทีมเราอ่ะเอ่อเชี่ยวชาญการยิง Facebook มากกว่า Google นะครับเพราะว่าเพราะว่าธุรกิจโรงแรมเนาะมันมันมันเป็น visual มากกว่า
ครับ
เอ่อแต่ว่าเราก็ไม่สามารถเอ่อได้ lead ที่ดีมามากพอนั่นคือปัญหาพอเราได้ lead มาน้อยเนี่ย conversion มันก็น้อยลงตามไปด้วยครับ
อืม อืม โอเค ใช่ เพราะว่าซอฟต์แวร์เนี่ย เอ่อ ต้อง ต้อง Google แหละ จะตรง ตรงกลุ่ม โอเคครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ แล้วหลังจากที่ได้มาร่วมงานกับเราอะครับ มีมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง แล้วก็ยอดขายเติบโตขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ คนติดต่อมามากขึ้นแค่ไหนจากก่อนหน้าที่จะร่วมงานกันครับ
โอเค คือเรามาเจอ ผมเจอ เอ็ม เอส เค เนี่ยจากเอ่อน่าจะ Instagram Ad หรือว่า Reel ใช่ไหมครับ แล้วแล้วเราก็พอเจอเนี่ย เราก็ณตอนนั้นน่ะ message มันน่ะ มันเป็นประมาณว่า คือเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าธุรกิจโรงแรมเราเนี่ยเอ่อน่าจะเหมาะกับการยิง Google Ads มากกว่า เพราะว่ามันคือคน search ใช่ไหมครับด้วย keyword นั้นๆ แต่ว่าการที่เรายิงด้วย Facebook เนี่ยมันเป็นการยิงผ่าน interest ใช่ไหมครับ เลือก interest มันไม่มี interest ที่ตรงเป๊ะกับธุรกิจเราขนาดนั้นนะแบบใครมองหาซอฟต์แวร์โรงแรมที่บริหารรายได้อะไรเงี้ยมันไม่มีขนาดนั้น เราก็ต้องไป create persona ของลูกค้าเราแล้วก็พยายามยิงให้อยู่ในกรอบที่เราคิดว่ามันเหมาะสมเนาะตอนนั้นผมเจอ ad ของ เอ็ม เอส เค น่าจะทาง Instagram แล้วแล้วเอ่อด้วยด้วยตัวคุณภาพเอ่อด้วยตัว message ที่สื่อสารออกมาเนี่ย มันก็จะประมาณว่าว่าการยิง ad ของ Google อ่ะที่ยังไม่ได้ผลเนี่ย มันมีเหตุผลของมันอยู่หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมครับ ซึ่งณตอนนั้นน่ะเราก็ได้มีการลองยิง Google หลายรอบแล้ว แล้วเราก็เลยคิดว่าเอ่อน่าจะลองให้ทีมงาน เอ็ม เอส เค เพราะว่าใน message เนี่ยเขาเขาพูดได้ได้ถึงรายละเอียดที่ที่ที่มันน่าจะเป็นสิ่งที่เราทำไม่ถึงหรือทำผิดพลาดไป ผมก็เลยลองติดต่อไปทาง เอ็ม เอส เค ครับ เพื่อที่จะมีการคุยกันเบื้องต้นดูว่าเล่าให้ฟังว่าธุรกิจเราเป็นยังไง ใช่ไหมครับ ใครเป็นกลุ่มลูกค้าเรา แล้วก็เราก็เลยได้ลองร่วมงานกัน น่าจะประมาณปลายปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นครับ
ครับผมประมาณเดือนเดือนสิบหรืออะไรประมาณนั้นครับบวกลบถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คราวนี้หลังจากที่เริ่มใช้งานด้วยกันเนี่ยสิ่งที่แตกต่างเลยก็คือเอ่อ เอ็ม เอส เค เนี่ยมี tool ที่ชัดเจนในการมี framework ในการยิงก่อนแล้วก็มีเครื่องมือในการ track ที่เป็น pipeline ของ lead ใช่ไหมครับเอ่อที่ที่ทำงานร่วมกับ Google Ads ได้ดีเนาะเพราะว่าเพราะว่าเวลา lead เข้ามาเนี่ยเราโยก stage lead แล้วมันมีการ feedback เอ่อ quality ของลูกค้านั้นๆกลับไปที่ lead ใช่ไหมครับ แล้วทีมงานก็ได้มีการเก็บข้อมูล ผมว่าผมว่าจุดจุดที่เอ่อเป็นจุดดีของทีมงานก็คือเขารับฟัง Product ได้ละเอียด แล้วเขาก็ค่อนค่อนข้างเอ่อ เอ่อ ดีไซน์ landing page ใช่ไหมครับเอ่อ journey ของลูกค้าที่ที่เข้ามาในเพจนั้นๆเอ่อแล้วมีการปรับ optimize มันตลอดเวลา คือไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบ ใช่ไหมครับ เรามีเราน่าจะมีการปรับกันเกือบสิบครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ค่อนข้างเยอะอยู่
และและรวมถึง stage ที่ที่เวลาเราเพิ่ม budget มันก็จะมีการปรับเรื่องพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เนี่ยเราเราเริ่มต้นจากการเอ่อ allocate budget ให้ เอ็ม เอส เค ไม่ได้เยอะมากครับหลักแบบประมาณสัก ไม่ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือนใช่ไหมครับ แล้ว lead ที่เข้ามามันเริ่มเอ่อเห็นว่ามันมากขึ้นละ แล้วมันเริ่มมี quality ที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ประสบการณ์ที่ เอ็ม เอส เค เอ่อเอามาให้กับทีมเรา หลังจากนั้น ยอดการปิดโรงแรมเนี่ยโดยเฉพาะต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าพุ่งขึ้นน่าจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีลูกค้า on board มากขึ้น ทั้งโรงแรมขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ มีเรามี Product ที่หลากหลายที่เหมาะกับโรงแรมแต่ละโรง
ครับ
เพราะฉะนั้น lead ที่เข้ามาเนี่ย ก็แทบจะครอบคลุม Product ที่เราเสนอเนาะทั้งบริการเรื่องให้คำปรึกษาทั้ง ตัว เอ่อ Product ของเราอะไรเงี้ย เอ่อก็ก็ก็เติบโตขึ้นแล้วเราก็ค่อยๆเพิ่ม ad กับ เอ็ม เอส เค เพิ่ม budget กับ เอ็ม เอส เค มากขึ้นจนถึงปัจจุบันครับผม
อืมโอเคถ้าโดยรวมเนี่ยคือเติบโตขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ quality ของ lead ที่ได้คุยเนี่ยคือมีโอกาสจบเนี่ยสูงขึ้น ครับ
ใช่ ซึ่งข้อดีก็คือก็คือบางครั้งเนี่ย lead บางช่วงบางช่วงเวลา lead ที่เข้ามาก็ดู ดู quality drop ไปใช่ไหมครับ เราก็จะ feedback กันใกล้ชิดนะครับแล้วก็มีการ
ใกล้ชิดใกล้
optimize อะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นแต่มันก็จะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเคนอกนั้นก็เป็นธรรมชาติของ ad เนาะก็ต้องค่อยๆปรับกันไป
ครับผม
โอเคแล้วก็เอ่อ ถ้าให้แชร์ความประทับใจครับกับการทำงานร่วมกันเนี่ยทั้งในเรื่องของการ communicate แล้วก็เรื่องของ performance ต่างๆครับคุณแดนนี่ประทับใจอะไรบ้างครับ
โอเคผมจริงผมก็กล่าวบางอย่างไปแล้วเนาะสิ่ง
ใช่ใช่ผมมีมี
ประทับใจ สรุปสรุปเป็นข้อๆก็ อย่างแรกเลยก็คือผมว่าความเข้าใจ ในตัวแพลตฟอร์ม โฆษณา ผมยังไม่ได้ทำ ad ที่เป็น Facebook กับ เอ็ม เอส เค หรือว่า ad อย่างอื่นนะผมผมทำแต่ Google Ads แต่ผมคิดว่า จริงๆในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ผ่านเอเจนซี่โฆษณาเนี่ยมาหลายเจ้าอยู่นะครับตั้งแต่ก่อน ช่วงแรกๆที่เราทำโรงแรมเนี่ยเราไม่ได้มี in-house เราค่อยๆ เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วสะสมประสบการณ์จนสร้างทีม in-house ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ใช้เอเจนซี่ ad ไม่ว่าจะเป็นเจ้าใหญ่แบบมีชื่อเสียงในตลาดเลย หรือเจ้าเล็กที่ที่มีไฟในการทำงานใช่ไหมครับเอ่อผมผมถ้าให้ผมเทียบเนี่ยผมเทียบว่า เอ็ม เอส เค เนี่ยเป็นหนึ่งในเจ้าที่มีความเข้าใจในแพลตฟอร์มที่ที่ตัวเองดูแลให้ลูกค้าค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ แล้วก็ ณตอนแรกเนี่ยเราก็ถาม MSK ตรงๆว่าคุณมั่นใจไหมว่าคุณจะมี lead เข้ามาเพราะว่าเราก็เราก็ลองไปหลายตลบเหมือนกันใช่ไหม หลังจากที่ MSK คุยแล้วเขาข้อดีก็คือไม่ได้รีบตอบว่ามั่นใจ แต่หลังหลังจากที่ MSK ได้คุยรายละเอียดเชิงลึกกับเราในตัว Product ตัวบริการเราเนี่ย MSK ก็บอกว่าโอเค ค่อนข้างมั่นใจว่าคุณต้องได้ lead แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ อันที่สองเนี่ย ผมว่าทีมงานใส่ใจ นะครับเอ่อเรา feed เวลาเรา feedback ไปเนี่ย ช่วงแรกๆเราคุยกันค่อนข้างบ่อย แต่ช่วงหลังๆเนี่ย พอมันเริ่มนิ่งเราก็จะ feedback กันไม่บ่อยนักเดือนละสองสามครั้ง แต่ผมว่าทุกครั้งที่เรา feedback กันเนี่ยทางทีมเอาไปปรับให้นะครับเขารู้ว่าเขาจะปรับอะไรตรงไหน ไม่ว่าจะในเชิงของตัวแพลตฟอร์ม Google หรือว่าตัว landing page ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็มันก็ให้ผลตอบรับที่ที่ดีนะครับ แล้วก็ผมว่าอันที่สามที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวก็คือเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือที่มาพร้อมกับตัว Google นะครับ ที่ที่มันเป็น
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเราใช้ตัว ซี อาร์ เอ็ม ตัวอื่นอยู่ แต่พอพอเราทำกับ MSK เราก็ใช้ตัวที่ MSK ให้ในการบริหาร lead ไปเลย นะครับ
อ่าโอเคเยี่ยมเลยฮะ แล้วก็คำถามสุดท้ายครับเอ่อ อยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังมองหาเอเจนซี่โฆษณาอยู่ครับ แล้วก็ถ้าเขากำลังมองอยู่เนี่ย MSK เนี่ยน่าจะจอบตอบโจทย์ลูกค้าประเภทไหนครับ
โอเค ผมพูดในมุมของผมเนาะผมคิดว่า ปัจจุบันเนี้ย เอเจนซี่โฆษณามันเกิดขึ้นเยอะเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย การที่จะทำให้ ให้ตัว ad มันได้ผลเนี่ย มันมีมันมีความเข้าใจเชิงลึก กว่าที่แค่ยิง ad เลือก interest ทำ keyword planning ใช่ไหมครับ ยิ่งยิ่งสภาพปัจจุบันเนี่ยตลาดแข่งขัน ค่อนข้างรุนแรง เราก็เห็นอยู่แล้วว่า ว่าว่าสภาพเศรษฐกิจในประเทศไทยเราเนี่ยมันค่อนข้างแย่เพราะฉะนั้น ความ average เนี่ยมันไม่สามารถ ชนะได้ ในยุคนี้ผมผมเชื่อว่าอย่างนั้น เราต้องเอ่อมองให้มันเป็น holistic view ก็คือเป็น บูรณาการเป็นภาพรวม ไม่ใช่แค่คุณเลือก ad ถูก คุณยิง ad ได้ดี คุณคุณ optimize ad ในแพลตฟอร์มทั้ง Google หรือ Facebook ได้ดีแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเนาะมันมีมันมีการทำงานร่วมกันในเชิงเอ่อ เอ่อ ภาพรวมแล้วก็ culture ขององค์กรด้วยในมุมของผม คือถ้าคุณคิดว่าคุณจะเลือกเอเจนซี่ที่แค่ยิง ad แล้วมันจะ success อะผมว่า มันมันไม่ใช่อีกต่อไปเนาะซึ่ง MSK เนี่ย MSK เนี่ยเป็นหนึ่งในในเอเจนซี่ที่ที่ผมคิดว่าเอ่อ เข้าใจเรื่องพวกนี้ดี แล้วก็จะแนะนำ หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างให้ให้ตัว ลูกค้าก็ก็คือตัวผมกับทีมเนี่ย ไปหามา เพื่อที่จะทำให้ดีขึ้น เช่น landing page ต้องการอะไรเพิ่มเติม ใช่ไหมครับ มีการ optimize เปลี่ยนสีเปลี่ยนเอ่อ call to action ของปุ่มต่างๆ ไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบ มันคือการเอ่อเปลี่ยนแปลงแบบ dynamic นะ สภาพที่เราทำสำเร็จมาเมื่อสักสามสี่เดือนที่แล้วมันอาจจะไม่เสร็จแล้ว มันอาจจะไม่สำเร็จแล้วในในปัจจุบันเพราะว่าตลาดมันเปลี่ยนไปละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยก็เลยนั่นแหละครับ ผมคิดว่า เอ่อ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ถ้าจะแนะนำก็อยากให้ให้ใช้เอเจนซี่ที่ที่มีความเข้าใจเชิงลึกแบบ เอ็ม เอส เค คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ